ไซทีอุโจหรืออิมยีปอเปาอิ๋วท่านประธาน มนตรีปราเทืองสุขหรือท่านเฮียหัวหงสิงแส พร้อมกับเจ๊กัญญาสุจิวโรดมหรือท่านลิมเอี่ยมจวง ให้เฮียเคียงเป็นตัวแทนรับองค์ไทจื้อ ถวายทีกงถวายไซทีอุโจหรืออิมยีเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นฝันยืน บ่วงสื่อเฮง
มั่งมีสีสุข อายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกินแก่กินแก่วกไส้ตัวทำเพลงอ้าวเฮงเฮงรวยรวย
ทีกงปอหอสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ทีกงปอหอโรงเจไซทีอุโจลุยอิมยี นี่บ้วยเสียซิงบ่วงสื่อเฮงเฮงเฮงรวยรวย ตบมือดังๆให้ท่านสักครั้งนะครับ ท่านขอมาเราจัดให้ เรียกร้องกันเหลือเกินอยากจะดูว่าวมั่งช่วงอื่น
福州ปอหอ 金天子11 月初一，地酒红李香，海乌灵为李士将，叶我风乌林严庄来开多谢星，答谢洪恩，诸位福星，合正平安，写对作对，荣华富贵，兴兴来来。
นะโทรหาซูชี วันพรุ่งนี้นะครับ
มั่งมีสีสุข อายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกินแก่กินแก่วกไส้ตัวทำเพลงอ้าวเฮงเฮงรวยรวย
ใส่ที่โจ้ปอสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ สักครั้งนะครับ มีด้วยเสียซิงตับเสีย ทีกง ตับเสียใส่ทีโจ้หรือยิ่งดี ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งว่ายิ่งรวย
นี่เล็กๆน้อยๆนะฮะวันพุธ
สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน
ประธานกลับมาแล้วค่อยเต็มที่นะฮะ
สาธุ
เชิญ
เดินมาจ้า
วันนี้นิดหน่อยนะครับ
เฮงๆรวยๆครับ
เดี๋ยวรอวันพุธค่อยหนักๆนะฮะรอประธานโกง
วันนี้ก็วันพุธแล้วเจ๊ก
เอ้ยวันศุกร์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 วันที่ 15วันที่15
หนูก็ถึงว่าวันนี้วันพุธนะ หนูก็วันนี้วันพุธนะ
โทษทีโทษที
ไม่เป็นไร
แก่แล้วแก่แล้ว
หนูก็วันพุธไหน
ปีนี้ 27
อาจารย์
ครับ
วันนี้ใส่วันนี้อ๋อบอกหวยใช่ไหม
ขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านประธานที่มอบอั่งเปาให้กับทีมงานนักแสดง
เจ๊ เจ๊เคียง
อ่ะ
有机甲，清机甲，来到中央将会场，将阿哥小头家，红道公关，请到啊！